โรงเรียนบ้านดงเย็น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร ภายใต้การนำของผู้อำนวยการโรงเรียน นายสุดสาครศรีลาศักดิ์ โรงเรียนบ้านดงเย็นเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อย คน มีข้าราชการครูและบุคลากรจำนวน สิบสี่ คน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านดงเย็นได้มีการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาด้วยกระบวนการ ห้า ร่วม ได้แก่ ร่วมกำหนดเป้าหมาย ร่วมสร้างความตระหนัก ร่วมกำหนดกลยุทธ์ ร่วมดำเนินการ และร่วมเสริมสร้างขวัญกำลังใจ สู่คุณภาพในรูปแบบ ห้า คิว โมเดล ดังนี้ ห้องเรียนคุณภาพ มีสมาร์ททีวีครบทุกชั้นเรียน มีการดูแลรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของห้องเรียน ตรวจสอบความปลอดภัยของวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนอย่างสม่ำเสมอ สร้างบรรยากาศที่เอื้ออำนวย ปลอดโปร่ง มีแสงสว่างเพียงพอ เหมาะต่อการจัดการเรียนรู้มีการจัดตกแต่งสื่อและมุมประสบการณ์ เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ภายในห้องเรียน ครูคุณภาพ ครูมีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มีความรู้ความสามารถ และทักษะที่จำเป็นในยุคปัจจุบัน มีการจัดการเรียนการสอนที่ยึดตามมาตรฐานตัวชี้วัดของหลักสูตรสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ประกอบการจัดการเรียนรู้ จัดกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวัดประเมินผล และนำผลลัพธ์ที่ได้มาพัฒนาผู้เรียนให้ดียิ่งขึ้น ผู้บริหารคุณภาพ ผู้บริหารมีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง บริหารจัดการด้านอาคารสถานที่และบริเวณโรงเรียนให้มีความเหมาะสม เอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพของครูและผู้เรียน มีการจัดระบบนิเทศภายในโรงเรียนที่เข้มแข็ง บริหารจัดการทางด้านการเงินและงบประมาณอย่างมีคุณภาพและคุ้มค่าดำเนินงานตามนโยบายที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ สร้างความร่วมมือกับชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่เสมอ สถานศึกษาคุณภาพ มุ่งเน้นเรื่องความปลอดภัยในโรงเรียน มีนโยบายด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา และแผนเผชิญเหตุ จัดระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ลดความเหลื่อมล้ำ สร้างความเท่าเทียม และสร้างความเชื่อมั่นด้านคุณภาพการศึกษา แก่ผู้ปกครองและชุมชน มีแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ในสถานที่จริง เช่น โครงการยางพารา โครงการเลี้ยงไก่พันไข่ ผู้เรียนคุณภาพ ผู้เรียนมีวินัยและความรับผิดชอบ มีความสามารถทางด้านการอ่าน การเขียนและการสื่อสาร มีทักษะทางด้านการคิด การใช้เทคโนโลยี และมีความสามารถทางด้านทักษะชีวิต หรือทักษะอาชีพที่สำคัญในอนาคต โรงเรียนบ้านดงเย็นยังคงมุ่งมั่นสร้างคนดี สร้างคนเก่งที่มีความสุขและมีคุณภาพในอนาคต เพราะเราเชื่อว่าการศึกษาเป็นรากฐานสำคัญของชีวิต